วัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบเจอกับน้องกาฟิลนะครับ วันนี้เอารถตู้หน้ายาวมาฝากนะครับ บอกเลยว่าน้องฟิลมีตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2021 เลยนะครับ ในส่วนของรถตู้หน้ายาวนะครับ บอกเลยว่ามีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ป้ายแดงปี 2025 ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2020 ไมล์เพียง 69,000 นะครับ ในราคาเพียง 139,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเครื่อง 2.8 EL นะครับ บอกเลยว่าใครสนใจตัวนี้นะครับ ติดต่อน้องฟิวได้เลยนะครับ 065 740 0689 นะครับ แล้ว add ไลน์เบอร์นี้ได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าตัวรถสภาพสวยๆ แล้วเกียร์ธรรมดาน้องฟิวมีให้เลือกมากกว่า 10 กว่าคันเลยนะครับ มีเยอะมากนะครับ มี 3 สาขาเลยทีเดียวนะครับ มีกรุงเทพนะครับอยู่ 1 สาขาและสุราษฎร์อีก 2 สาขานะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ นี่มาดูในส่วนของตัวรถกันดีกว่านะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยสุดๆนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 2.8 GL นะครับในส่วนของโฉมหน้านี่ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถตู้หน้ายาวนะครับ เป็นเครื่องนิ่ม ตัวรถเครื่องนิ่มมากๆนะครับ ขี่ง่ายขี่สะดวกนะครับ บอกเลยว่าตัวรถสภาพสวยสุดๆนะครับนี่ ตัวห้องเครื่องจะอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ ตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมนะครับนี่ ตัวโลโก้ก็จะเป็นโตต้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับนี่ ตัวรถบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะครับ รถของเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ในส่วนของโคมไฟก็ใสๆแบบนี้เลย ตัวไฟเป็นไฟ multi-reflector นะครับนี่ สภาพสวยมากๆนะครับ ไฟตัดหมอกก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับน้องฟิวเปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วนะครับ ทั้ง 4 เส้นนะครับนี่เป็นยาง 235/65 ขอบ 16 นะครับ ตัวนี้ยางนะครับสภาพใหม่ๆเลยนี่ยางปี 2025 นะครับ ตัวดอกยางหนาๆนะครับ แล้วก็ล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวกระจกนะครับก็จะเป็นสีเทาตัดด้วยสีดำนะครับ ไฟเลี้ยวก็ติดกระจกแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกันนิดหนึ่งนะครับนี่ ในส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวน้องฟิวเข้าไปนั่งให้ดูดีกว่า ในส่วนภายในของเขานะครับ ก็ในส่วนของตัวเบาะก็จะเป็นเบาะเสริมนะครับ ตรงนี้มีเบาะเสริมมาด้วยนะครับนี่สามารถพับแขนวางแขนได้ด้วยนะครับ ตัวเบาะเสริมตัวนี้นะครับนี่แล้วก็วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับก็ด้านหลังด้านหลัง <laughs> ด้านหน้านั่งได้ประมาณ 3 คนนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คือสตาร์ทได้ดู ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทฝั่งนู้นเนาะตัวนี้นะครับต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับคอนโซลของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยสีเบจนะครับ วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำแล้วก็จะเป็น power outlet นะครับนี่มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่แล้วก็หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ เกียร์กระปุก 6 สปีดนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของต่างๆนะครับนี่ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับนี่ตัวนี้เนาะ book service นะครับนี่อันนี้อุปกรณ์รีโมทนะครับ ก็ควบคุมโทรทัศน์นะครับ ตรงนี้เนาะก็รีโมทโทรทัศน์ นะครับ นี่คู่มือการใช้งานรถคือมีครบเลยนะครับ ถุงลมเบรก ABS นะครับ โอ้ มีครบเลยนะครับนี่ นี่ book service ของโตโยต้าต่างๆนะครับนี่มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้สวยสุดๆ แล้วไม่น้อยมากๆนะครับนี่ ตัวรถก็สภาพสวยๆนะครับ ตัวฝ้าก็สภาพสวยเนาะตัวนี้ก็จะสามารถใส่ของตั้งของได้นะครับ จะไม่ได้มีกระจกนะครับด้ามจับก็มีนะครับ ตรงนี้เนาะนี่ ผ้าม่านมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูเม็ดอาร์คนิดหนึ่งนะครับพี่ตองนี่ ในส่วนเม็ดอาร์คนะครับสภาพเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับรถบอกเลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวน็อตจุดแต้มสีอยู่ครบทุกจุดนะครับ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวผ้าม่านมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ มีตัวผ้าม่านมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆเลยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของภายในกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของภายในกันนิดหนึ่งนะครับ ภายในของเขานะครับก็ได้ในส่วนของเบาะ VIP นะครับ3แถวแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะหนัง 3 แถวนะครับนี่จะเป็นเบาะ 333 นะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับนี่ VIP นะครับตรงด้านหลังก็จะเป็น 9 ที่นั่งรวมด้านหน้าก็จะเป็น 9 10 11 VIP 11 ที่นั่งเนาะนี่ สภาพสวยแบบนี้นะครับ ตัวนี้ติดตั้งลำโพงไม้แล้วเรียบร้อยนะครับผ้าม่านมีทุกบานนะครับ แล้วก็ค้อนตีกระจกก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับด้ามจับตรงนี้ก็จะมีเนาะด้ามจับทางขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีในส่วนของทีวีนะครับโทรทัศน์ทีวีมาแล้วเรียบร้อยนี่ ตัวนี้นะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะติดไฟนะครับ นี่ผ้าม่านก็มีมาแล้วเรียบร้อยตัวรถนะครับ ได้ส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับ ก็มีคอนโซลกลางมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่ตัวนี้นะครับป้ายแดงจะไม่มีคอนโซลกลางมาให้เนาะปกตินะครับ นี่ก็จะมีคอนโซลกลางมาให้แล้วใช่ไหม ตัวนี้เนาะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ บอกเลยว่าน้องฟิวนะครับมีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิวได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็ออกรถกับเราได้นะครับใครสนใจนะครับ ติดต่อน้องฟิวได้เลยนะครับ 065 นะครับ 740 0689 นะครับ บอกเลยว่ามีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจรถนะครับนี่บอกเลยว่ามีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะครับ รองรับป้ายเหลืองป้ายฟ้าด้วยนะครับนี่เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถเริ่มต้นอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นได้เลยเนาะสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับนี่ในส่วนของรถตู้หน้ายาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรอบๆคันกันหน่อยนะครับ นี่ตัวรถสีเดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้เนาะมีจุดเซ็นเซอร์ด้านหลังถึง 4 จุดนะครับ ตัวนี้ติดนอกมาทั้ง 4 จุดเลยนะครับ กระจกมองหลังที่ปัดน้ำฝนมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ไฟนะครับก็ไฟแท้เดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยๆ ตัวนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันนิดหนึ่งนะครับนี่ให้ดูในส่วนของตัวน็อตหน่อยนะครับนี่ตัวน็อตนะครับนี่ไม่มีรอยขันนะครับ สภาพตัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวน็อตไม่มีขยับนะครับนี่ตัวโช้คนะครับ ซ้ายขวาก็รองรับน้ำหนักของท้ายกระบะได้ดีนะครับ ไม่เขาเรียกว่าท้ายกระบะท้ายรถตู้เนาะนี่ ตัวนี้นะครับก็มาในส่วนของ ถังดับเพลิงนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับนี่ ตัวนี้มีถังดับเพลิงและอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ตั้งของวางของอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยเนาะบางตัวนะครับก็ไม่แทบจะไม่มีที่วางเลยนะครับ ตัวนี้ก็วางกระเป๋าเดินทางได้ถึงตรงนี้นะครับ2เบาะแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับนี่สภาพสวยๆนะครับ ตัวน็อตจุดแต้มสีเดิมนะครับผ้าม่านด้านหลังก็มีมาแล้วเรียบร้อย ตัวนี้บอกเลยว่าได้ผ้าม่านรอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของมุมมองจากด้านหลังหน่อยนะครับนี่ ให้ดูหน่อยนะครับว่ากว้างมากๆนะครับ ในส่วนของตัวรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์คคนขับกันหน่อยนะครับ นี่ สภาพรอบๆคันนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถของเรานะครับ เดี๋ยวเราแกะเม็ดอาร์คให้ดูกันก่อนนะครับ นี่ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ บอกเลยว่ารถของเราสภาพสวยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวน้องฟิวขึ้นไปนั่งนิดหนึ่งนะครับอ่ะ ตัวนี้นะต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ ก่อนสตาร์ทนะครับนี่ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ
ไมล์น้อยมาก
ไมล์น้อยมากใช่ไหมคันนี้ โอ้เดี๋ยวบอกเสียงนิดนึง นี่ ลำโพงดังมาก ตัวนี้นะครับเลขไมล์ทุกคนนี่60,000นะครับ69,488 กิโลเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับนี่พวงมาลัยนะครับ3ก้านนะครับกัวเกียร์กับเป็นเกียร์กระปุก6 speed นะครับหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะครับนี่ ได้หน้าจอ touch screen ด้วยนะครับไมล์หลักหมื่นแล้วกุญแจรีโมท1ดอก แล้วก็กุญแจเสริมนะกุญแจสำรอง2ดอกนะครับ วางแก้วน้ำได้นะครับนี่ ช่องแอร์เย็นแบบนี้เลยนะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ตัวฝ้านะครับก็ไม่มีคราบเหลืองตัวนี้วางแว่นตาต่างๆ ได้ปกตินะครับ ไฟสีส้มซ้ายขวานะครับ ตัวคนขับนะครับนี่ ก็สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของช่องใส่ของต่างๆเนาะก็สามารถใส่ของได้นี่ช่องแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ นี่เป็นแกกรองแอร์เนาะนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนิดหนึ่งนะครับนี่ไป เราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ เป็นปัจจัยหลักของตัวรถนะครับนี่ เรามาดูปัจจัยหลักของตัวรถกันบ้างนะครับ ในส่วนห้องเครื่องนะครับ บอกเลยว่า ดู ได้ทุกซอกทุกมุมเลยเนาะบอกเลยว่ารถของเราสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ให้ดูแผ่นเพจก่อนเลยนี่สภาพแผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเขยื้อนนะครับน็อตแก้มต่างๆนะครับ สภาพน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องรอล้างทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ เป็นเครื่อง 2.8 นะครับฝาครอบเครื่องก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ห้องเครื่องสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าตัวรถของเรานะครับ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับนี่ตัวรูนะครับ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะครับแผ่นน็อตฝากระโปรงต่างๆเนาะนี่น็อตแก้มนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ให้ดูในส่วนฝากระโปรงหน่อยนะครับ นี่แผ่นมอกนะครับ เป็นมอกตัวรูนะครับตัวเม็ดอาร์คต่างๆ ตัวน็อตต่างๆนะครับรถบอกเลยว่าเรามีผลตรวจโครงสร้างรถด้วยนะครับตัวรถนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับกับเจ้าโตต้า COMMUTER นะครับตัวนี้เนาะเป็นเครื่อง 2.8 GL นะครับ ปี 2020 เกียร์ธรรมดาไม่เพียง 69,000 นะครับราคาเพียง 100,000 ขอเผย139,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท 6 ปี 72 งวดนะครับติดต่อน้องฟิวได้เลยนะครับ 065-740-0689 นะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับน้องฟิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย